สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนครูเหมยน้ำนะคะ ในคลิปนี้ครูเหมยนะคะจะสอนเรื่องอะไรเอ่ย เรื่องส่วนกลับของเศษส่วนนะคะ เราเรียนเรื่องเศษส่วนไปแล้วใช่ไหม คราวนี้เรามารู้จักคำว่าส่วนกลับคืออะไร ก่อนที่เราจะเรียนนะคะ เรามาดูก่อนว่า เมื่อเราเรียนจบนี้ในคลิปนี้แล้วนะ นักเรียนจะต้องสามารถหาส่วนกลับของเศษส่วนได้ นี่คือเป้าหมายของคลิปนี้นะ เรามาดูกันเลยนะคะว่าส่วนกลับของเศษส่วนคืออะไรล่ะ ส่วนกลับของเศษส่วนคืออะไร ปกติแล้วข้างบนคือตัวเศษใช่ไหมที่เราเขียนปกติ ตัวล่างคือตัวส่วนนะ ส่วนกลับก็คือการสลับตำแหน่งนั่นเอง ตัวเศษลงไปอยู่เป็นตัวส่วนข้างล่าง ตัวส่วนขึ้นไปเป็นตัวเศษข้างบน ก็คือสลับตำแหน่งนั่นเอง ไอตัวเนี้ยที่สลับแล้วเนี่ย เราจะเรียกว่าส่วนกลับของเศษส่วนเดิมนะคะ ตัวอย่างเช่น เรามาดูตัวอย่างเลยนะ ส่วนกลับของเศษ2ส่วน5ตะกี้เราบอกว่าอะไรนะ เป็นการสลับใช่ไหม เราก็เอา 5 ขึ้นไปข้างบน และ 2 ลงมาข้างล่าง เศษส่วนใหม่ที่ได้มาก็คือส่วนกลับของเศษ2ส่วน5นั่นเอง และถ้าส่วนกลับของเลข10เฉยๆล่ะ คือจำนวนนับธรรมดาเนี่ยมันไม่เป็นเศษส่วนน่ะ แต่ทำไมออกมาเป็นแบบนี้ล่ะ ทำไมได้เศษ1ส่วน10ล่ะ เพราะว่าเดิมทีแล้วนะคะ ถ้าจำนวนนับปกติเนี่ย ที่จริงมันมีส่วนหนึ่งอยู่ข้างล่างใช่ไหม แต่เราจะไม่นิยมเขียนกันใช่ไหมคะ นี่ไงเป็นการเอามาใช้ในเรื่องนี้นะคะ เพื่อให้รู้ว่าส่วนกลับนี่มันมีส่วนหนึ่งอยู่นะ เราก็แค่สลับขึ้นไป เอานี้ลงมา หรือให้จำไว้เลยว่าถ้าเป็นจำนวนนับเฉยๆเนี่ย เราต้องใส่1ข้างบนแล้วก็ส่วนด้วยจำนวนนับตัวนั้นเลย โอเคไหมและตัวอย่างที่3ล่ะ และส่วนกลับของเศษ1ส่วน4ล่ะ เศษ1ส่วน4ถ้าส่วนกลับของมันคืออะไรนะ4ต้องขึ้นไปข้างบนใช่ไหม และ1ก็ต้องลงมาข้างล่างใช่ไหมคะ จะกลายเป็นเศษ4ส่วน1ครูบอกว่าส่วน1เนี่ยตามเดิมแล้วเราจะไม่นิยมเขียนกันนะคะ จะได้ออกมาเป็นเลข4เฉยๆ หรือใครจะเขียน2แบบเลยก็ได้นะ เลือกได้เมื่อเรารู้แล้วนะคะ เนี่ยเรามารู้ต่ออีกว่า เมื่อเศษส่วนใดเนี่ยคูณกับเศษกับส่วนกลับของตัวเองนะ ที่เรากลับแล้วอะคำตอบต้องได้1เสมอนะคะ ทำไมถึงได้1ล่ะ เรามาดูตัวอย่างกันนะคะ ตัวอย่างโจทย์ข้อนี้นะ เศษ2ส่วน5เศษ2ส่วน5นะ คูณกับอะไรแล้วได้1ตะกี้เราบอกว่าอะไร เศษส่วนเนี่ย เมื่อคูณกับส่วนกลับของตัวเองแล้วจะได้1เสมอส่วนกลับของเศษ2ส่วน5คือเท่าไหร่ล่ะ เราก็เอา5ขึ้นไปข้างบนใช่ไหมคะ 5 อยู่บน แล้วเลขอะไรอยู่ข้างล่าง เลข 2 ทำไมถึงได้ 1 ล่ะ นักเรียนสังเกตนะ เห็นไหม เราใช้วิธีการตัดไง 5 1 5 5 1 5 2 1 2 2 1 2 ทุกจำนวนเป็นเลข 1 หมดเลย คูณกันก็ได้ 1 นั่นเองค่ะ ข้อแรกเรารู้แล้ว เรามาดูตัวอย่างที่ 2 กันดีกว่า ส่วนกลับของเศษ1ส่วน8เมื่อกี้เหมือนได้อธิบายตัวอย่างไปแล้วนะ เศษ1ส่วน8ทำยังไงล่ะ อ๋อ เราจะ ย้ายค่ะ เอา8ขึ้นไปข้างบนค่ะ ใช่ไหมคะ แล้วก็เอา1ลงมาข้างล่างนะคะ แต่จำได้ไหมว่าถ้าส่วน1ต้องเขียนไหม ถ้าไม่เขียนให้ตอบเลขเดียวคือเลขอะไร เลข8นั่นเอง เห็นไหม ทำไมถึงได้1อ่ะ ก็นี่ไง 8 1 8 8 1 8 ตัดกันเหลือ1คูณกับ1ก็ได้1นั่นเอง ตัวอย่างที่2ไปแล้ว เรามาดูตัวอย่างที่3ดีกว่า อ้าว คราวนี้เป็นจำนวนนับธรรมดาล่ะ ส่วนกลับต้องเป็นยังไงนะ เอา7ลงมาข้างล่างใช่ไหม อ้าว แล้วข้างบนเหลือเลขอะไรล่ะ คือเลข1นั่นเอง เพราะอะไรตอนเดิมแรกคือ7ส่วน1ใช่ไหม เราเอา1ขึ้นไปข้างบน ส่วนด้วย7ข้างล่างนะคะ ข้อนี้ตอบเท่าไหร่เอ่ย ตอบเศษ1ส่วน7นั่นเอง ได้1เพราะอะไร ตัดด้วยแม่7ทั้งหมดนะคะ จะได้ออกมาเป็น1ทั้งหมดเลย คำตอบเลยได้1นั่นเอง ตัวอย่างที่4ล่ะ อ้าว คราวนี้ให้หาตัวที่อยู่ข้างหน้าล่ะ ถ้า10เฉยๆ เราใช้หลักการเดิมเลย ส่วนกลับของจำนวนนับคืออะไรนะ ส่วนกลับสามารถสลับกันได้นะ หาสลับได้เลย ใส่ส่วน 10 จากอยู่บนใช่ไหม ตอนแรกมันส่วน1ใช่ป่ะ เอา1ขึ้นไปอยู่ข้างบน ข้างล่างกลายเป็นเลข10นั่นเอง ตัดกันได้อะไร ตัดใช่ไหม 10 ตัดเหลือ1 1คูณ1ก็ได้1นั่นเองนะคะ โอ้โห เรามาได้4ข้อแล้ว ตัวอย่างที่5ล่ะ เหมือนเดิมเลย ส่วนกลับ อันนี้เรามองเป็นเศษส่วนนะ ข้างหน้าเป็นส่วนกลับได้เลยนะคะ สลับกันได้นะ อ่ะ ย้ายยังไง เศษส่วนใช่ไหม เอายังไงต่อ 20 ขึ้นไป อยู่ข้างบนและ7ลงมาข้างล่าง สามารถสลับที่กันได้นะคะ ตอบเท่าไหร่เอ่ย ตอบเศษ20ส่วน7นั่นเอง อ๋อ ตะกี้ครูกดปุ่มเลยนะคะ มันบังจอนิดหน่อย ไม่เป็นไรเนาะ อ่ะ คราวนี้เราได้ละ ก็คือตัดได้เหมือนเดิมใช่ปะ ตัดเฉียง ตัดเฉียง มันเพราะเลขมันเดียวกัน ออกมาเป็นเลข1นั่นเอง นี่ ตกลงส่วนกลับเนี่ย ที่เราฝึกมาเนี่ย หรือที่เรายกตัวอย่างกันข้างต้นเนี่ย เอาไปใช้กับอะไร นี่ไง ส่วนกลับนี่นะ เราจะไปใช้ในเรื่องถัดไปคือเรื่องการหารด้วยเศษส่วน เพราะตัวหลังเป็นตัวเศษส่วนใช่ไหม เราต้องใช้เรื่องนี้ ใช้ส่วนกลับในช่วยในการหานะ จากที่เราเรียนมาตะกี้เนี่ยหรือที่อธิบายมาข้างต้นเนี่ยนะคะ เราสรุปได้ว่าส่วนกลับคืออะไร ส่วนกลับคือการสลับอะไร เศษส่วนนั่นเอง เศษขึ้นบนส่วนลงล่างใช่ไหมคะเอ้ย เศษอยู่ล่าง เศษอยู่บน เราสลับกันนะ เศษย้ายมาล่าง ส่วนขึ้นไปอยู่ข้างบน และ2คืออะไร เศษส่วนเดิมเมื่อคูณกับส่วนกลับของตัวเองจะต้องได้1เสมอใช่ไหมคะ คลิปนี้นะคะ คุณครูก็อธิบายไป หลายตัวอย่างเหมือนกันนะคะ ให้นักเรียนนะคะ ฝึกแล้วก็ ทบทวนซ้ำๆนะ และจะได้เข้าใจนะคะ เอาไปใช้ได้ในบทต่อไปนะคะ